ต่อมานะครับเรามาลองดูฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวความสามารถต่างๆนะครับ ของตัวเครื่อง L-MAX กันเลยนะครับ ผมรุ่น Silver 1 นะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องของการทัชสกรีนนะครับ ผมทำได้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะ ปัดเลื่อนเมนูตามนิ้วมือดีนะครับ นี่ฮะ ตัวเครื่องก็รองรับเมนูไทยนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้นะครับ นี่ภาษาไทยได้ปกติเลย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด หก นิ้วนะครับ สังเกตได้ว่า นี่ฮะการถือเนี่ยถือไม่ยากเลยนะครับ สังเกตว่านี่ฮะมันพอดีมือ คือมันใหญ่นะครับ แต่ว่าคือหน้าจอใหญ่แต่ว่ามันเขาเรียกนะไม่หนาเนี่ยจับได้สบายๆนะครับ เนี่ย การถืออะไรอย่างเงี้ยสบายนะครับ เวลาใช้งาน อ่า ตัวเครื่องก็มีฟังก์ชัน Smart Wake นะครับ ผมสามารถเคาะหน้าจอสองทีนะครับ เพื่อทำให้หน้าจอเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนตัวอักษรนะครับ เช่นตัว C นะฮะ ก็จะทำการเข้า มาที่หน้ากล้องให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับอ่า ซึ่งโหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับ เลื่อนหาคำว่า Smart Wake นะครับ นี่แล้วก็กดเปิดได้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งในตัวพวกนี้นะครับ ก็สามารถเลือกปิดเปิดได้นะครับ ว่าเราจะเอาให้มันเปิดใช้งานเมนูไหนพวกนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าใช้งานได้สะดวกดีนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะฮะ ตัวเครื่องก็สามารถรองรับเมนูการใช้งานหลากหลายภาษานะครับนี่ฮะเราลองเปิดไล่ให้ดูนะครับผม นะมีหลายภาษามากๆเลยนะครับสำหรับ ใครที่จะซื้อนะครับ เอาไว้ให้ คนงานนะครับ หรือว่า ชาวต่างชาติใช้เนี่ย ก็ สามารถเลือกได้หลากหลายภาษาจากตัวเมนูภาษาเลยนะครับผม รวมถึงนะครับด้วยหน้าจอที่มันขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับหกนิ้วเนี่ย แล้วก็ยังมีนะครับการตั้งค่านะครับ ขนาดหน้าจอนะครับ ของตัวอักษรด้วยนะครับ สมมุติว่าเราปรับเป็นใหญ่มาก สังเกตนะครับ หน้าจอ ตัวหนังสือต่างๆก็จะขนาดใหญ่ขึ้น มันก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อให้คุณพ่อหรือว่าผู้สูงอายุคุณแม่นะครับ ใช้นะครับ ก็จะลดเรื่องของตัวหนังสือที่เล็กมองไม่เห็นได้นะครับสำหรับตัว L-MAX Silver 1 ตัวนี้นะครับ สำหรับตัว ฟังก์ชันพื้นฐานด้านการใช้งานต่างๆนะครับ ก็มีมาให้ครบครันนะครับ ตัวเครื่องนะครับรองรับ สามจี นะครับ สามารถใส่ได้สองซิมนะครับผมนะครับปุ่มกดตัวใหญ่นะครับ ผมโทรเข้าโทรออกเลือกซิมหนึ่งซิมสองได้เลยนะครับ หรือจะเป็นแอปอื่นๆนะครับ ก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวเครื่องคิดเลขนะครับ การบันทึกเสียงต่างๆนะครับ ผม หรือว่าจะเป็นโปรแกรมแผนที่นะครับ การเล่นเพลงอ่าพวกนี้มีให้ครบนะครับ รวมถึงนะครับนี่ฮะด้านบนอย่างนี้ยังสามารถกดตัวคีย์ลัดต่างๆได้นะครับ เปิดปิดตำแหน่งไฟฉายนะครับ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลย แล้วก็พวก Wi-Fi Bluetooth นะครับ สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวปุ่มเมนูด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับผม ตัวปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราใช้งานในพวกการเล่นเกมนะครับ หรือว่าโหมดที่มันต้องดูเต็มจอเนี่ย ปุ่มมันจะถูกซ่อนให้เราอัตโนมัตินะครับผม เรามาลองดูการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ปุ่มซ้ายสุดคือปุ่มย้อนกลับนะครับ สังเกตว่ามันจะออกมาทีละหน้านะครับ แบบนี้นะครับ ปุ่มตรงกลางคือปุ่ม Home นะครับ คือมันจะย้อนกลับมาหน้าแรกเลยนะครับ หน้า Home แบบนี้ แล้วก็ปุ่มนี้คือการเคลียร์แอปนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเคลียร์แอป หรือว่าจะเปิดแอปอื่นที่เราเปิดค้างไว้เนี่ยก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกแอปได้เลย หรือเราต้องการจะล้างแอปก็เลื่อนที่อันอย่างนี้ได้ หรือจะกดถังขยะเพื่อปิดทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มการตั้งค่านะครับผมเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าระบบพวก widget ต่างๆ สามารถเลือกจากตรงนี้ได้นะครับเครื่องก็สามารถใช้งานนะครับ เรื่องของอินเทอร์เน็ตเว็บเบราว์เซอร์ได้ปกตินะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ อ่านไทยพิมพ์ไทยได้ครบนะครับ เมนูไทยนะครับ ต้องการที่จะคลิกเข้าไปก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ มันก็ทำการโหลดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ นี่ฮะแล้วก็เมนูก็จะมีให้เลือกด้านล่างแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ เวลาเราเปิดหลายๆหน้า อ่า เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะครับ เนี่ยก็ซูมได้นะครับ ดูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน แบบนี้เลย นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดในส่วนของเรื่องเมนูกล้องถ่ายรูปกันนะครับสำหรับตัวเมนูกล้องถ่ายรูปนะครับ ด้านหลังมีความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็มีแฟลชหลังนะครับ มาพร้อมกับโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายหน้าสวยนะครับ โหมดพาโนรามานะครับผม แล้วก็มีนะครับการจับภาพเวลาเรายิ้มนะครับ เปิดปิดแฟลชนะครับ แล้วก็สลับกล้องหน้าหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ ก็จะมีนะฮะเอฟเฟกต์สีนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ โหมดสำเร็จรูปนะครับ สามารถเลือกได้ว่าเราจะถ่ายวันกลางคืนงานเลี้ยงต่างๆพวกนี้นะครับ ปรับ white balance อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวเมนูกล้องหน้านะครับ ก็จะมีโหมดหน้าใสเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมดหลายมุมมองนะครับผม อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ การถ่ายเซลฟี่นะครับ หน้าใสหน้าสวยก็ใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงนะครับ ตัวนี้นะครับยังมีแฟลชหน้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายกลางคืนนะครับมืดๆเนี่ย ตัวแฟลชตัวนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวกล้องหน้ารุ่น Silver 1 ตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างภาพถ่ายจริงนะครับ ที่ถ่ายจากตัวกล้องนะครับของตัว L-MAX Silver 1 ตัวนี้นะครับ มาให้เราชมกันนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับ จาก คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาทดสอบในเรื่องของภาพและเสียงกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเราลองให้ดูภาพก่อนนะครับ สังเกตเรื่องของความคมชัดนะครับด้วยหน้าจอขนาดหกนิ้วนะครับทำให้เราสามารถดูหนังนะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับหรือว่าจะดู ซีรีส์นะครับนี่ฮะ ดูได้อย่างเต็มตานะครับผม แล้วก็อย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่าเวลาที่เราใช้งานแอปต่างๆเนี่ยถ้าเป็นแอปที่มันให้ดูเต็มจอแบบเนี้ยปุ่มนะครับมันจะทำการซ่อนให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าจอเต็มๆนะครับมาแบบนี้เลย เราสามารถเลือกปุ่มขึ้นมาโดยการเลื่อนอย่างนี้ฮะมันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เราใช้งานเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วมันก็จะ ซ่อนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ลองดู เรื่องของเสียงบ้างนะครับ ลำโพงนะครับถูกออกแบบมาให้อยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวางกับพวกแท่นวางมือถือหรือว่าขายึดมือถือเนี่ยมันจะทำให้เสียงออกมาไม่โดนบดบังนะครับผม นี่หน้าจอใหญ่สีสวยคมชัดเสียงดังฟังชัดนะครับตัว L-MAX Silver 1 นะครับผม